been me I girl good a สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงติราพรสิริพันธกูลเป็นตัวแทนสภานักเรียนของโรงเรียนวัดเรียบค่ะได้ดำเนินการกิจกรรมของสภานักเรียนในโครงการ t s c ชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติกดังนี้ค่ะ 1. นึ่งมี ใช้ถุงผ้าแทนถุงบาสติกค่ะ I can't catch my breath. When you say my name, I feel tight in my chest. Can't handle the space, I need you here by my side. You make me sweat in the coldest of nights, yeah. I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. บรรจุอาหารแทนถุงพลาสติกค่ะสา่ำแย้น้ำส่วนตัวมาใส่น้ำดืมค่ะ ขยก่อนทิ้งค่ะ I I need need. จากการขับเคลื่อนกิจกรรมในโรงเรียนวัดเรียบทำให้ขยะาในโรงเรียนของเราลดลงค่ะ 탈의 <목소리도> 광고